跟老师ปิ๋ม一起学汉语吧 ไปเรียนภาษาจีนกับ老师ปิ๋มกันนะคะ
你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้เจอกับซูปิ่มและวิชาภาษาจีนอีกครั้งนะคะ สำหรับวิชาภาษาจีนในวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของประโยคครอบครัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูประโยคใหม่ๆ เรามาทบทวนประโยคเก่าของเรากันก่อนค่ะ ประโยคเก่าของเราค่ะ เป็นการแนะนำสมาชิกในครอบครัวที่เป็นเพศชายนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ประธานตัวนี้อ่านว่าทา แปลว่าเขาที่เป็นเพศชายเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นคำว่าชื่อค่ะ แปลว่าคือ ตามด้วยคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวที่เป็นเพศชาย เช่น ป้าปะคุณพ่อ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า เขาคือคุณพ่อ 他是爸爸 ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ อย่างที่เราซื้อให้เด็กๆได้ทบทวนไปนะคะ คือเราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆได้ที่เป็นเพศชายนะคะ เด็กๆ เช่น เขาคือพี่ชายก็จะกลายเป็นทาชื่อเก้อเก๋อ เขาคือน้องชายก็จะกลายเป็นทาชื่อตี้ติ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูซิว่าหากเราจะแนะนำสมาชิกในครอบครัวที่เป็นเพศหญิงจะต้องพูดอย่างไรค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันที่ สิบสอง วันนี้นะคะ การแนะนำสมาชิกเพศหญิงค่ะ โดยประโยคจะพูดเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ทาชื่อ แล้วก็ตามด้วยสมาชิกในครอบครัว แต่คราวนี้จะต้องเป็นเพศหญิงเท่านั้นนะคะ โดยเด็กๆสังเกตไหมคะว่าทาที่แปลว่าเขา คราวนี้จะเป็นเขาผู้หญิง ซึ่งตัวอักษรจีนก็จะแตกต่างจากเดิมนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าวงกลมตัวแรกค่ะ จะเป็นทาที่แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ ส่วนวงกลมที่สองจะเป็นทาที่ใช้แทนเขาผู้หญิงค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะก็คือตัวด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตัวหนีตัวนี้นะคะเรียกว่าตัวหนีค่ะ ซึ่งจะแทนถึงเพศหญิงค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเรียกว่าตัวเหรินค่ะ แทนถึง ผู้ชายหรือคนนั่นเองค่ะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ต่อไปเรามาลองฝึกอ่านค่ะ ประโยคนี้กันค่ะ 他是妈妈 อีกครั้งนะคะ 他是妈妈 เขาคือคุณแม่ค่ะ เช่นเคยค่ะ เด็กๆสามารถเปลี่ยนคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงลงไปได้ค่ะ แทนคุณแม่ได้เลยนะคะ เช่น เด็กๆดูรูป สองรูปนี้นะคะ เป็นพี่และเป็นน้องสาวค่ะ ก็คือเอลซ่าและแอนนานั่นเอง เด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ โดยเอลซ่าเป็นพี่ใช่ไหมคะ พี่สาวในภาษาจีนคืออะไรคะเด็กๆ เจียเจียนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถพูดแนะนำสมาชิกในครอบครัวซึ่งเป็นพี่สาวได้ว่า 她是姐姐她是姐姐 เขาคือพี่สาวนั่นเองค่ะ ต่อมามาลองแนะนำอันนากันค่ะ อันนาก็คือน้องสาวนั่นเองนะคะ เด็กๆลองพูดแนะนำน้องสาวดูค่ะ 她是妹妹她是妹妹 เขาคือน้องสาวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยคภาษาจีนไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทบทวนดูนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้ให้เด็กๆจดบันทึกเนื้อหานี้ลงไปนะคะในสมุดค่ะ โดยอย่าลืมเขียนวันที่ เขียนตัวอักษรจีน เขียนคำอ่านและคำแปลให้ถูกต้องด้วยนะคะ โดยเด็กๆสามารถเลือกเติมสมาชิกในครอบครัวที่เป็นคุณแม่หรือเป็นพี่สาวน้องสาวก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นเพศหญิงเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับวิชาภาษาจีนแล้ว แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ 再见ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ